สวัสดีค่ะ อานิรัตน์ต่างหูนะคะ พยาบาลวิชาชีพประจำห้องผ่าตัดโรงพยาบาลตราดค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเตรียมความพร้อมของห้องผ่าตัดและอุปกรณ์ผ่าตัดนะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดห้องผ่าตัด ให้พร้อมก่อนผ่าตัดนะคะ เตียงผ่าตัดค่ะ จะมีรีโมทสำหรับปรับเตียงขึ้นลง ปรับเตียงซ้ายขวานะคะ และก่อนใช้งานนะคะต้องตรวจสอบสายรัดตัวผู้ป่วยให้พร้อมใช้งานด้วยค่ะ โคมไฟผ่าตัดนะคะ จะมีแสงสว่างมากกว่าปกติ ไม่เป็นเงาและสีไม่เพี้ยนขณะทำผ่าตัดค่ะ เครื่องจี้นะคะ ใช้สำหรับจี้หยุดเลือดขณะทำผ่าตัดค่ะ ก่อนใช้งานทุกครั้งต้องตรวจสอบแผ่นเจล ให้มีความพร้อมใช้งานโดยที่แผ่นเจลต้องไม่พับหักงอนะคะ และติดบนตัวผู้ป่วยก่อนใช้งานทุกครั้งค่ะ suction นะคะ ใช้สำหรับดูดสารคัดหลั่งขณะทำผ่าตัดค่ะ ก่อนใช้งานก็ต้องตรวจสอบความพร้อมใช้งานของเครื่อง suction ทุกครั้งค่ะ เครื่องมือผ่าตัดนะคะ ก่อนเปิดใช้งานเครื่องมือผ่าตัดทุกครั้ง เราต้องตรวจสอบป้ายเครื่องมือนะคะ วัน expire และแถบสีนะคะว่ามีการผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อแล้วหรือไม่นะคะ จอคอมพิวเตอร์นะคะจะมีอยู่ในทุกๆห้องผ่าตัดนะคะ มีไว้สำหรับดูประวัติผู้ป่วย ผลเลือด ผลเอ็กซเรย์ ผล CT นะคะ เมื่อผู้ป่วยมาถึงเราควรเปิดภาพฟิล์มไว้ให้พร้อมใช้งานนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าผ่าตัดถูกคนถูกข้างถูกอวัยวะค่ะ Air Conditioner นะคะ ควรตรวจสอบระบบของแอร์ก่อนใช้งานทุกครั้งค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เมื่อเราตรวจเช็คความเรียบร้อยของห้องผ่าตัด เครื่องมือผ่าตัดและอุปกรณ์ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องมาลงใน checklist ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือวิธีการเตรียมห้องผ่าตัดและอุปกรณ์ผ่าตัดค่ะ บ๊ายบาย